มาเด้อครับ มาเด้อครับ กินข้าวแลง ต้มแซ่บ เอ้ย ต้มแซ่บหรือต้มยำ
ต้มแซ่บก็ได้ ต้มยำก็ได้
น้ำใส ตำแตง ข้าวแลงนะครับ 4 ทุ่ม
ข้าวค่ำแล้ว บ่แม่นข้าวแลง
อันนี้ผัดกะเพรา อันนี้ออเดิร์ฟ
ไส้กรอกพันเบคอน
อัดวิดีโอยาวบ่ได้ครับ เบิ่งหน้าเบิ่งตากันเนี่ย
วันนี้เมื่อย เพิ่งเลิกงาน
เปิดกล้องหลังบ่ได้บ่ มา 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 จวดจวด ยาม 4 ทุ่ม 4 ทุ่ม 4 ทุ่ม ตำแตง ต้มแซ่บ ผัดกะเพรา มา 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 ยั่วๆ ข้าว มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวรอบดึก ข้าวแลง
ข้าวค่ำ
ผักกับ คุ้นๆ บ่ เอา ไม่ต้องใกล้ เอาเลย เข้าปากไหม